นักท่องเที่ยวสุดช้ำ เจอแม่ค้าตลาดน้ำรูดบัตรเดบิตเป็นเงินกว่า 80,000 จนต้องเตือนให้ระวัง
Sembilan. Wait, what? 83,000?
ต้องบอกเลยว่าเป็นคลิปไวรัลที่ถูกแชร์สนั่นไปทั่วโลกออนไลน์อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อได้มีนักท่องเที่ยวชาวบรูไนออกมาทำคลิปเตือนภัยแชร์ประสบการณ์มาเที่ยวไทย แต่เจอแม่ค้าโกงเงินรูดบัตรเดบิตไปกว่า 80,000 บาท แนะนำข้อสังเกตและสิ่งที่ควรเตรียมตัวเมื่อไปเที่ยวต่างประเทศ โดยนักท่องเที่ยวชาวบรูไนรายนี้โพสต์คลิปเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งวันเกิดเหตุคือวันที่ 2 มกราคม 2568 เขาตัดสินใจไปตลาดน้ำแห่งหนึ่งในประเทศไทย ซึ่งมีค่าบริการ 160 ดอลลาร์บรูไนแปลงเป็นไทยราวๆ 4,000 บาทต่อคน สำหรับแพ็กเกจที่รวมการนั่งเรือส่วนตัว ขี่ช้างและถ่ายรูปกับเสือ เมื่อถึงเวลาชำระเงิน เขาก็ใช้บัตรเดบิตจ่าย ซึ่งปกติตนจะใช้บัตรนี้ในการใช้จ่ายที่ประเทศไทยอยู่แล้ว หลังจากที่ยื่นบัตรให้แม่ค้ารูดเพื่อชำระเงินแล้ว เขาสังเกตจำนวนเงินว่ามีเลขศูนย์เพิ่มมาอีกหนึ่งตัว คือนักท่องเที่ยวรายนี้ถูกเรียกเงินเก็บไป 83,460 บาท จากเดิมที่ควรจะเป็นแค่ 8,346 บาท หลังจากนั้นไม่นานทางร้านค้าก็ได้มีการออกมาแจ้งแล้ว โดยเธออ้างว่าในวันเกิดเหตุแม่เข้ามาช่วยดูแทน แม่อายุ 60 แล้ว วันนั้นเขายังใช้ไม่ค่อยคล่อง แล้วกดศูนย์เกินไป 1 ตัว ไปกด 83,460 บาท แล้วเขารีบโทรมาหาตนว่าแม่กดผิด โดยได้มีการกดยกเลิกให้แล้วเป็นต้น ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ได้มีการเผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตแห่กันเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยทีเดียวค่ะ